ไม่ไปแล้วแมนยูดาวยิงความเร็วสูงส่อแววซบ Liverpool เพราะได้ไปศึก UCL มากกว่านะ เนวิลสุดทึ่ง Liverpool แมนซิตี้ไล่บี้กันนัดต่อนัดยังไม่มีใครพลาดเลย มิลเนอร์เชื่อยิ่งคล็อปอยู่นาน Liverpool ยิ่งบินสูงนะ หลังชนะสาริกาดงหงชุดนี้กำลังสร้างอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ดาวยิงความเร็วสูงตกเป็นข่าวสอแววจะย้ายไปร่วมทีม Liverpool มากกว่า Manchester United เพราะจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนอยู่แล้วในฤดูกาลหน้า โดยงานนี้นะผมทางเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวมาว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าความเร็วสูงดีกรีทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีสโมสรในศึกกันโชเซราตรีอาจจะย้ายซบหงแดง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะการันตีว่าจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าสำหรับทางโอซิมเฮมวัย3ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้วถึง 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 29 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ส่งผลให้เขาตกเป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรในยุโรปรวมไปถึง Manchester United ที่มีกระแสข่าวถึงขั้นได้ยื่นข้อเสนอแรกให้นาโปลีได้พิจารณาแล้วซึ่งคาดการณ์กันว่าใกล้เคียงกับทางไป4ล้านปอนด์ตามที่นาโปลีต้องการ อย่างไรก็ตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าโอซิมเฮมอาจเลือกย้ายไปอยู่กับทาง Liverpool มากกว่าเพราะเขาต้องการจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่ง Liverpool ก็การันตีว่าจะไปได้แล้วแน่นอนอยู่แล้วแต่ Manchester United ไม่น่าจะตอบสนองความต้องการของเขาได้เพราะปัจจุบันรั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมีแต้มตามหลังพื้นที่ท็อป 4 ห่างมากถึง 8 แต้มในครั้งนี้ แกรี่ เนวิลกูรูชื่อดังยอมรับว่ารู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากที่ได้เห็น Liverpool และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่บี้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกการชนิดที่หายใจรดต้นคอและยังไม่มีใครพลาดจนถึงเวลานี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค โดยสถานการณ์ลุ้นแชมป์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหงแดง Liverpool ก็บุกไปเฉือนชนะนิวคาสเซิลมาได้ก่อน 1-0 เมื่อช่วงหัวค่ำทำให้พวกเขานั้นแซงเรือใบสีฟ้าขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะบุกไปอัดทางลีดไปถึง 4-0 ในคู่ 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยแซงกลับขึ้นไปรั้งอันดับ 1 ของตารางคะแนนที่สำเร็จซึ่งเนวิลได้กล่าวถึงการขับเคี่ยวของทั้งคู่หลังจบเกมที่ซิตี้ถล่มยุงทองมาว่าเขานั้นไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจากที่เคยมีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์มาแต่สมัยยังเป็นนักเตะอยู่แล้วโดยเขาได้บอกว่า2ทีมนี้กับสิ่งที่เราได้เป็นพยานในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาผมกลับไปดูอยู่เสมอเมื่อช่วงปี 2019 ตอนนี้พวกเขาขับเคี่ยวกันชนิดหายใจรดต้นคอกันเลยและไม่มีใครทำพลาดเลยนะ ผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อได้เลยว่าเพราะตอนที่ผมกำลังลุ้นแชมป์อยู่นั้นผู้จัดการทีมของเราก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพวกเขาจะทำพลาดกันเองและทีมคู่แข่งก็ก่อความผิดพลาดอยู่เสมอเราก็เหมือนกันแต่พวกเขาไม่มีใครพลาดเลยในครั้งนี้ สิ่งที่ซิตี้ทำกับทางลีดนั้นมันน่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะ แต่พวกเขาทำให้มันดูเป็นเรื่องง่ายๆ เมื่อเรากำลังลุ้นแชมป์เราชอบที่จะได้ลงเล่นก่อน Liverpool ลงสนาม และก็ทำสำเร็จด้วยการเอาชนะนิวคาสเซิลไป 1-0 หลังจากที่เพิ่งเจอกับทางบียาร์เรอัลมาในช่วงกลางสัปดาห์ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ในช่วงหลังเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เชมิเนอร์ระบุว่า Liverpool จะมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ตราบใดที่เจอร์เก้นคล็อปยังอยู่ในทีม เพราะบอกว่าทุกคนแฮปปี้ที่สุดแล้ว ตอนที่รู้ว่ากุนซือชาวเยอรมันเซ็นสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยเจมิเนอร์ดาวเตะประสบการณ์สูงของ Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเชื่อมาว่าเจอร์เก้นคล็อปอยู่กับทางหงส์แดงนานเท่าไหร่ มันก็จะมีเรื่องดังๆเกิดขึ้นมากมายตามไปด้วย โดยคล็อปนั้นเข้ามากุมบังเหียน Liverpool เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2015 หรือไม่คือก็ไม่กี่เดือนหลังจากที่มิลเนอร์หมดสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็มาซบตักยอดแห่งถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันก็ปลุกปั้นทีมได้อย่างน่าเหลือเชื่อจะทำให้ Liverpool มีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง และเขาก็เพิ่งจะขยายสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2026 เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งแข้งวัย 16 ปีรายนี้ก็ได้เผยมาว่าใช่เราดีใจกันมากเลยนะที่คล็อปต่อสัญญา เขาไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่แย่เลยจริงไหม มันยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว การได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกในตอนที่เขาเพิ่งเข้ามา ได้เห็นกระบวนการต่างๆ ค่อยๆ ถูกดำเนินไปอย่างช้าๆ ได้เห็นสัญญาณบางอย่าง ยังเจอกับปัญหาจะไม่ได้เกิดขึ้นกับความคงเส้นคงวาอยู่บ้างแล้ว จากนั้นก็สร้างมันขึ้นมา ถือเป็นความรู้สึกที่ดี มันเป็นกระบวนการที่ใหญ่มากๆในครั้งนี้ เขาทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม และยิ่งเขาอยู่กับที่นี่นานเท่าไหร่ มันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีกับสโมสรมากขึ้นตามไปด้วย มันต้องให้เครดิตกับทุกคน ในรายการนี้เราโชคดีมากพอที่ได้แชมป์มาแล้ว1รายการ แต่ถ้าเราไม่ได้แชมป์เพิ่มเลย มันก็ถือเป็นฤดูกาลระดับทั่วไปของสโมสรอยู่แล้ว บรรดานักเตะ Liverpool ต้องลงเล่นในเกมจำนวนมากอย่างต่อเนื่องในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่สโมสรแห่งนี้ชัยชนะที่ในถิ่นตะวันออกเฉียงเหนือในครั้งนี้เป็นเกมที่ 44 ในฤดูกาล 2021 ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ในฤดูกาลเดียว มันเป็นฟอร์มการเล่นอันต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีก โดย Liverpool เก็บได้มากถึง 40 แต้มจากทั้งหมด 12 แต้มเต็มไม่เพียงแค่การเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมเดียวเท่านั้นใน 14 เกมที่ผ่านมา คุณอาจจะคาดหวังสถิติแบบอื่นที่อาจจะทำลายได้อีกไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์นับจากนี้ อีกเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น ทีมของเจเก้นคล็อปจะทำประตูถึงจำนวนที่มากที่สุดเท่าที่เคยได้มาใน1ฤดูกาล ได้แก่ 138 ประตูในฤดูกาล 1985 ในครั้งนี้ ฟอร์มการเล่นที่น่าเหลือเชื่อของโจโกเมส ตอกย้ำทัศนคติเบื้องหลังชัยชนะของทาง Liverpool เหนือนิวคาสเซิลตามความเชื่อของเจมิเนอร์ โดยเขาบอกว่ามันต้องให้เครดิตกับเด็กและก็การทำงานหนักของพวกเขา ตอนที่พวกเขาไม่ได้อยู่และก็ไม่ได้ลงเล่น และการทำงานกับทางนักฟิตเนสและนักกายภาพ รองกัปตันทีมได้กล่าวกับทาง liverpoolfc.com เมื่อถูกถามเกี่ยวกับผลกระทบจากนักเตะที่ถูกเรียกใช้งาน หลังเจเก้นคล็อปปรับตัวจริง 5 ตำแหน่งในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์ค การต่อสู้ในทุกรายการในรายการนี้ทุกๆ 3 วันและก็ทุ่มเทพลังงานและก็ระดับฟอร์มการเล่นที่ดีที่เด็กๆใส่ลงมาต้องให้เครดิตกับทั้งทีมคุณต้องการนักเตะทุกคนและต้องการให้เครดิตกับนักทัศนคติของเด็กๆเช่นเดียวกันเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายตลอดเวลาเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นยกตัวอย่างอย่างเช่นโจอี้ที่ลงมาในช่วงเช้านี้และก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะฮะเขาทำได้อีกครั้งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อซึ่งเขาชนะในการมงพวกเขาเทมาทางฝั่งขวาและขึ้นหน้าผมตระหนักตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเขาเป็นนักเตะที่ครอสบอลได้ดีแค่ไหนมันน่าพอใจเป็นอย่างมาก มิลเนอร์ยังกล่าวต่ออีกว่าถึงอันตรายจากนิวคาสเซิลที่ชนะในบ้านมา 6 เกมรวดมาว่ามันยากเสมอในการที่ปะทะกันกับทีมที่มีความมั่นใจสูงเป็นทีมที่ดีเปลี่ยนไปด้วยพลังงานสเตเดียมก็คึกคักตามปกติแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พวกเขากำลังเล่นได้ดีดังนั้นมันเป็นเรื่องยากอยู่เสมอผมคิดว่าเรานั้นเล่นได้ดีเป็นส่วนใหญ่ผมคิดว่าเราต้องคุมเกมให้ดีกว่านี้นิดหน่อยในหลายๆจังหวะแต่ผมคิดว่าทีมอย่างนี้มีวิธีการเล่นที่หลากหลายที่จะเล่นงานคุณการเล่นได้ดีและกำลังมั่นใจเราไม่มีทางจะคุมมันได้ตลอด 90 นาทีอยู่แล้วดังนั้นมีหลายๆเรื่องที่ต้องแก้ไขแต่แน่นอนว่ามันเกี่ยวกับ 3 แต้มและก็คลีนชีทที่สำคัญมากอีกด้วย ชัดเจนนะว่ากองหลังเล่นได้เหมือนฝันโจอี้ลงมาเล่นแบ็คขวาได้อย่างไม่น่าเชื่ออีกครั้งแต่วิธีการที่เรารับมือทั้งหมดและมันก็เริ่มจากแดนหน้าซึ่งต้องให้เครดิตกับเด็กๆทุกคนที่ทำได้คลีนชีทในครั้งนี้ การเยือนเซนต์เจมส์พาร์คเกิดขึ้นเพียงแค่ 2 วันหลังจากข่าวการต่อสัญญาใหม่ของเจเกนคอปและก็2ผู้ช่วยของเขาซึ่งมิลเนอร์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าผมคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่เลวนะพูดตามตรงอาชีพที่เขามีก่อนหน้านี้และงานที่เขาเคยทำมันยอดเยี่ยมมากที่เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการนี้และการได้เห็นมันทีละขั้นการเปลี่ยนแปลงและก็ได้เห็นทีมมีพัฒนาการมันยอดเยี่ยมมากที่ได้มาอยู่ที่นี่และก็ได้เห็นงานทั้งหมดที่เขาทำและเป๊ปและก็ทีมงานคนอื่นด้วยดังนั้นมันเป็นข่าวที่ดีมากสำหรับสโมสรและหวังว่าเรานั้นจะได้ถ้วยรางวัลมาร่วมกันอีกมากมาย หงส์แดง Liverpool ชุด U23 ปีเอาชนะปีศาจแดง Manchester United ชุด U23 ปีไปขาดลอยในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ดิวิชั่น 1 นัดสุดท้ายของซีซั่นโดยการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2 ดิวิชั่น 1 นัดสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีคู่บิ๊กแมตช์ก็คือหงส์แดง Liverpool ชุด U23 ปีเปิดสนาม Liverpool อะคาเดมี่กล่าวดวลเดือดกับทางปีศาจแดง Manchester United ชุด U23 ปีโดยการนี้เปิดฉากมาครึ่งแรกมาเพียงแค่ 5 นาที Liverpool ได้ประตูขึ้นนำไป 1-0 จากการนำเข้าประตูของตนเองของโชล่าชอลิเทเล่ผู้เล่นจากปีศาจแดงจากนั้นนาที 20 แมนยูก็มาตามตีเสมอเป็น 1-1 จากทางอาเรอันโด กรานาโช ถึงนาที 33 Liverpool ก็ขึ้นนำกันอีกครั้งเป็น 2-1 จากทางริชวิลเลียมเซนเตอร์ฮาฟของทีมก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผม Liverpool นำห่างไปเป็น 3-1 จากทางแจ็คเบิร์นและก็ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้จบเกม Liverpool เอาชนะ Manchester United ไป 3-1 ทีนี้จากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ Liverpool ชุด U23 ปีมีเพิ่มเป็นทั้งหมด 40 แต้มเอาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนส่วน Manchester United มีทั้งหมด 39 แต้มอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนในเวลานี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ